บัดนี้วันที่20กรกฎาคมพุทธศักราช2568เป็นวันที่81ที่ข้า,า,าพเจ้านายธนพัฒน์ผลิตสิทธทางกูลขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพ,พระผลิตและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจารย์บูชาแด่กปูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทินหนบทกาบพ,พรตัตนตไตอรหังสัมมาสมุทโธภะวาพุทธามภะวันตังอภิวาเทมิสวาก้า,าตพรภะวาตาธรรมโมธรรมังนัมัสซามิ สุปฏิปันโนพระคโตสราพะกัสสรสรงโสรสาสรสรสาสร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 สอสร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 าสัมรุรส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 รงรสริรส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 ารสริรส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 รมรสรสาสรสาสรารสรสรสทสรสรสมสรสรสรงรัรสรสรังสัสรรรมรรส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 รรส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 รรสรสรรสรส สมันตาจักกวเรโสอัตตราคัชชนตุเทวตาสัทธมังมุนิราชัสสุนันโตสักขโมขะทังสัคเคกามิจรรปเปกิริสิขาราตเตตันตริเขวิมาเนที่เปรตเถจักขามิตรุวานคาหเนเคหาวัตุมหิเกเตภูมาจยันตุเทวาชรัทธราวิสมยยขคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวานาังสวรเมสุนันตุ ธรรมะสวัสดิการโอ้ยยามพัทันตาธรรมะสวัสดิการโอ้ยยามพัทันตาธรรมะสวัสดิการโอ้ยยามพัทันตาสี่บทสวดปุกพระพาคันมการนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตสรณคมนป่าเารพุทธังสรณังคัจฉามีธรรมังสรณังคัจฉามีสังฆังสรณังคัจฉามีตุติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามีตุติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามีตุติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามีตาติยัมปีพุทธังสรณังคัจฉามีตาติยัมปีธรรมังสรณังคัจฉามีตาติยัมปีสังฆังสรณังคัจฉามีหก บทสวดสัจจริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญญพุทโธเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญญธรมโมเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญญสังโฆเมสรนังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสติเมโหตุสัพพธาเจ็ด บทสวดติรัตนะปนามคาถาผู้ทังนัเมรัตนะพุตตะสัศีรติังครรมังนเมรัตนะพุตธวิสุทธิสารังสังขังนัเมรัตนะพุตตะสุสีรทิติเอตังนัเมติรัตนะรัตนตายาวังสัมมาสัมโมสริตาวัตุวิเศษสัพพังอัญโยยานยุตตะพุนโยข้าสัพพวังอัตสุมิตยมหิปิตเตวายธาติทันเทกอกมวินาตติตเรสมาสัมภเวนะ โอเกกาธาจิตจัดจีเรนจัปปาตุคูตังคัมภีรยานวิสยยังอติทุธัสสะถังวินยูหิปันทิตชาเนหิวิชัญญารูปังโรกรมหิเกหิติกัตันจุปาระภานียังเกสันจิสุธุวิหิตังคูนกายาตายานเมหิเยวะชนะตายาสวิสุตัมเพสสมุปัสตังมานาสิสุทาปัสสะธาธานังปุญญาธิการนามาสมุตตัมมาคุณนับโกมังถูกคาพมุะนามุขาสารนังคาตานัง ปูชารัเฮสุปาระมังอภิปูชนอย่างนิพพานสัจจิกิริยายุปนิสัยทั้งสัมมากิเลสสมาระโสธนะสิทธิยาจารสมาธิอัตถะกุสะเรหุปะเสวานียังปานิหิจาปิสารนังคามนิยเมวัตสมาหิตังติราตานังสารนังคตัมหะรัติิงท่วังขณะเนสุนมาสมานาปูเชมัจจาปิสัสตัง สุขัสสนจิตตาตถาโุปาริจริยาสัทธารตาจารุเยนตัาสุกเตนะสุขีพเวโมเตเชนะตัสสะจัสสาทปิสุวัทิโหตุโยเจทาธรรมวินัยยมหิพมานภูโตโรกุตระภิสมัยโยนียตโตสุโคชังตโสปนิสยาจยายาอยัมปิโหตตวัตถุจเยปริจิตโตสุปัสสัทการโรแปดนกกิทธิคาถา โยจักขุมาโมหามาลาปะกัตทษสมังวัพุทโสุขโตวิมุตโต มาราสปาสาวินิโมจายังโตปาเปสิเข้มังชนตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสาลามามิโลกาสานาทันจาวินายกันจานเตยซาเตชยสิทติโหตุสัพันตรายาจะวินาสเมโตธรรมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเซสีโรกาสวาวิสุทธิมาคังเนยานิโกธรรมะทรสธารีซาตตาวะโหสันติการสุจินโนธรรมังวรันตังศิรสซาลามามิโมหะปะทาังอุปปัสนตถาหัง ตันเตชัสเตชยสิทธิหโตสัพันธรายาจวินาสเมตโตสทธรรมมเสนาสุขตานุโพโยโรกัสสะบาปุปากิเรสัจเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากาตธรรมมังวิตังกะโรติสังขังวรันตังสีรสามามีพุทธานุพุทธังสมาสิระติทิงตันเตชสสเตชยสิทธิหตตสัพันธรายาจวินาสเมตโต 9บทสวดนโมการะอัตกริคาถา นโมระหัตตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนโมอุตตมธรรมัสสสสวาคธาตัสเสวะเตนิทะนโมมหสังฆัสะปิวิสุทธาสิราิติโนนโมโอมาตายารถัสสารตนตยาสัสสารุกังนโมโอมากาติตัสตัสาวัตถุตยัสปินโมการปปาภเวนวิกขชนตุปัถวานโมการานุภาเวนสุวติหุโตสัพพานนโมการลัสเตเชนวิเคมิหอมิเตสวา